รถเมล์พามูวันนี้เราพาไปมูกันที่วัดสาขาค่ะ เราจะพาไปทัวร์กันแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ คิดว่าคลิปนี้จะละเอียดมากๆค่ะ ว่าในวัดมีอะไรบ้าง ขึ้นโบสถ์กันก่อนเลยค่ะทุกคน มาไหว้หลวงพ่อโตกันค่ะ เรานะคะก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนของทางวัดนะคะ เราก็เข้ามากราบไหว้พระพุทธรูปหลวงพ่อโตทางด้านในค่ะ ย่าเราก็จัดเลยค่ะ เป็นการใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรเหรียญพระเกจิอาจารย์ทุกพระองค์ค่ะ จากนั้นก็มาเติมน้ำมันตะเกียงเพิ่มแสงสว่างให้ชีวิต และอันนี้นะคะจะเป็นโบสถ์นะคะ เราไปวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก ข้างในเขาถวายสังฆทานกันค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็นห้องเทพของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ ในนี้นะคะเรามาดูจิตรกรรมรูปปั้นพระพิฆเนศนะคะ และกราบไหว้พระพิฆเนศองค์ใหญ่ค่ะ จากนั้นนะคะไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ คือการลอดปากพระราหูนะคะ เข้าไปด้านในจะเจอกับลูกนิมิตลูกเอกของโบสถ์วัดสาขานะคะ และมาลอยบัวกันค่ะ ข้างในของพระราหูนะคะ ก็คือด้านใต้โบสถ์ที่เราขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโตเมื่อสักครู่นั่นเองค่ะ และอันนี้นะคะคือพระพุทธรูปสองพี่น้องที่ขุดพบเจอที่วัดสาขาแห่งนี้ค่ะ หลังชนกันนะคะ ทุกคนสามารถใช้เวลาในนี้ได้เลยค่ะ มีพระพุทธรูปเก่าๆสวยๆให้เราดูมากมายค่ะ ทางออกนะคะจะเป็นการลอดท้องช้างออกมาค่ะ และตรงนี้นี่เองนะคะ ที่เป็นบ่อน้ำจืดที่ขุดพบหลวงพ่อสองพี่น้องที่หลังชนกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาที่ห้องพระเกจิอาจารย์ ทั่วประเทศไทยกันค่ะ จะอยู่ไม่ไกลนะคะ จากพระราหูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ด้านในนะคะจะมีรูปปั้นพระเกจิอาจารย์ดังๆของประเทศไทยไว้ทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะมาเดินพักผ่อนชิลๆค่ะ ข้างๆวัดนะคะ จะมีตลาดให้เราได้ซื้อของกันค่ะ มาทีไรนะคะ ย่ากับอาเราก็คือพลาดไม่ได้ที่จะซื้อของค่ะ จากนั้นนะคะไปดูพิพิธภัณฑ์บ้านสาขากันค่ะทุกคน ที่นี่นะคะสามารถเดินขึ้นไปดูด้านบนได้ค่ะ ข้างบนนะคะก็จะเป็นเหมือนหอพระไตรปิฎกนะคะ และมีของเก่านะคะของโบราณอยู่ข้างบนนี้นะคะทุกคน จากนั้นมาเดินเล่นทางด้านหน้าวัดกันค่ะ ทางด้านหน้าวัดนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็จะมีรูปปั้นของรัชกาลที่1ถึง9แวะไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันก่อนนะคะ สามารถไหว้ด้วยดอกกุหลาบแดงได้เลยค่ะ แวะเช็คอินที่ป้ายวัดสาขา ทำบุญกระเบื้องที่ทางหน้าวัดค่ะ ที่นี่ส่วนใหญ่คนที่มาก็จะเป็นครอบครัวค่ะทุกคน มีทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ อันนี้เป็นทางหลังวัดค่ะ เป็นหอที่ประดิษฐานพระพุทธเจ้า5พระองค์เหมือนที่จังหวัดเพชรบูรณ์องค์จำลองค่ะ ใครมาป้อมพระจุลอย่าลืมแวะมาที่วัดสาขากันนะคะทุกคน